เบื้องต้นที่ทราบว่าคุณแม่เป็นนี่ตอนนั้นทั้งคุณแม่ทั้งคุณทำงานรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้เราจำได้ดีเลยเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
วันแม่เนี่ยเราทราบว่าคุณแม่เราเป็นมะเร็งที่ลำไส้ขั้นสาม
ค่ะ อืม
ทุกคนช็อกมาก
ค่ะ
ช็อกแล้วก็ทุกคนก็ตกใจอยู่ในอารามที่ตกใจไม่ทราบว่าจะทำยังไงเพราะว่าคุณแม่เนี่ยอายุมากแล้วเจ็ดสิบหกปี
ค่ะ
แล้วก็เราก็ ด้วยความที่ช็อกนั้นตอนนั้นเราก็พวกเราก็พยายาม ตั้งสติดีๆแล้วก็ค่อยๆคิดว่าจะต้องทำยังไงก็ปรึกษาคุณหมอ
ค่ะคุณหมอก็
ว่าจะต้องทำยังไงขั้นแรกนี่ก็คุณหมอบอกว่าก็ต้องไปผ่าตัด
ค่ะ
ผ่าตัดลำไส้
ค่ะ
ก็ เราก็พาคุณแม่ไปผ่าตัดกันโดยที่ไม่ได้บอกท่านนะนะฮะว่าเออท่านเป็นอะไรเพราะว่าเกรงว่าท่านจะวิตกกังวลเกินไป
ค่ะ แล้วตัวคุณลูกเองที่เอ่อพอทราบตัวเองแบบสร้างกำลังใจยังไงบ้าง
อืมสิ่งแรกเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเราตอนที่เราตกใจแล้วก็ไปปรึกษาเรียนปรึกษาคุณหมอคุณหมอหมอว่าต้องผ่าตัดเราก็ต้องมาดูก่อนว่าอะไรยังไงแล้วก็ขั้นตอนการรักษา
ค่ะ
ตรงนี้เราก็ปรึกษากันในครอบครัว
ค่ะ
ว่าเออสิ่งแรกเนี่ยเราคือไม่บอกคุณแม่เพราะว่าไม่อยากให้ท่านเเอ่อเสียกำลังใจ
อืม ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่สองคือพวกเราคิดว่าครอบครัวเนี่ยเป็นส่วนที่จะต้องมีกำลังใจก่อน
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเรามีกำลังใจคุณแม่ก็จะมีกำลังใจในการรักษาเริ่มต้นจากตรงนั้น
ทุกคนก็ให้กำลังใจคุณแม่
ฮะทุกคนก็ให้กำลังใจคุณแม่ก็ทุกคนก็ดูแลคุณแม่
ค่ะ
อย่างอย่างใกล้ชิดค่อนข้างจะใกล้ชิดมากขึ้น
คุณแม่ก็รู้รู้ไม่ไม่เป็น
ไม่ทราบเลยไม่ทราบไม่ทราบว่าตัวเองเป็นอะไรก็คิดแต่อย่างเดียวว่าเราบอกว่าคุณเนื่องจากคุณแม่เป็นลำไส้อักเสบ
ก็ ค่ะ อ่าค่ะ
ก็ผ่าตัดผ่าตัดออกแล้วแต่ทีนี้หลังจากผ่าตัดเนี่ยคุณแม่ไม่มีแรงเลย
อืม
แล้วก็เหมือนท่านก็จะคิดว่าตัวเองอ่ะเป็น
ค่ะ
แต่พวกเราก็บอกว่าไม่เป็นไรคุณแม่เนื่องจากคุณแม่อายุมากแล้วนี้เราก็ค่อยๆดูแลกันแล้วก็บอกท่านว่าอุ้ยท่านไม่เป็นอะไร
ค่ะ
แล้วจากการที่พวกเราเนี่ยดูแลเวียนกันไปดูแลคุณแม่
ค่ะ
และทุกวันอาทิตย์เราจะไปทานข้าวคุณแม่ทุกวันอาทิตย์ทำให้ท่านมีกำลังใจมาก
ค่ะ มีชีวิตเป็นเป็นปกติทำทำตัวเป็นปกติ
ค่ะ
ดูแลท่านอย่างไร
หลายหลายสิ่งที่เราทำกันเราคิดอยู่ ห้าอพอดีตอนที่เป็นตอนที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยพวกเราก็ตกใจ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปศึกษาค้นคว้าจากหนังสือซึ่งบังเอิญได้หนังสือจากทางชมรม
ค่ะ
เอ่อ เข้าใจว่าเป็นชมรมฟื้นฟูนะคะ สุขภาพสำหรับคนที่เป็นมะเร็งผู้ป่วยมะเร็งได้หนังสือไปมากมายเลยแล้วก็จากทางบริษัทเฟยดาก็ส่งหนังสือให้เราอ่านมากมายอันนั้นช่วยให้เราเอ่อ
ค่ะ
คือไม่ต้องไปค้นเสียเวลาค้นหาข้อมูลเยอะมากแล้วก็ทำให้เรา
ค่ะ ค่ะ
ได้ศึกษาจากตรงนั้นเนี่ยทำให้เรามีกำลังใจเพิ่มขึ้นว่ามีหลายคนที่ป่วยแล้วก็ รักษาได้หาย
ค่ะ
เราก็เริ่มศึกษาข้อมูลกันวางแผนหลังจากศึกษาจากข้อมูลแล้วเราก็วางแผนในการรักษาให้คุณแม่
ค่ะ ค่ะ
มาทีละสเต็ป
จาก ประสบการณ์ที่มีคุณแม่เป็นโรคนี้แล้วก็ทำให้เรามีวิเอ่อมุมมองในการเอ่อรักคือมุมมองในการใช้ชีวิตเปลี่ยนไปบ้างไหมคะว่า
เปลี่ยนไปเลยค่ะจากที่
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกเราทุกคนก็ทำงานก็ค่อนข้างยุ่งก็ไม่ค่อยมีเวลาดูแลคุณแม่มากแล้วก็วิถีชีวิตต่างๆก็ปล่อยคุณแม่ดำเนินตามธรรมชาติของแม่ที่เป็นมาแต่หลังจากที่ป่วยทำให้เรารู้ว่าเราต้องเปลี่ยนไปพฤติกรรมต่างๆก็เปลี่ยนไปโดยใช้หลักห้าอที่บ้านจะใช้หลักห้าอ
ค่ะ อืม อะไรบ้างคะ
ก็มีอาหาร
ค่ะ
คือหนึ่งเราต้องควบคุมอาหาร
ค่ะ
ต้องรู้ว่าจะควรจะทานอาหารอะไรแล้วก็เน้นที่เน้นมากก็คือผักผลไม้
ค่ะ
ซึ่งแรกๆเนี่ยคุณแม่ก็เป็นคนที่ทานน้อยก็เปลี่ยนมาทานผักผลไม้เยอะขึ้น
ค่ะ
และสองก็คือเรื่องของอนามัยที่เราจะต้องดูแลกันอย่างมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากเดิมทีที่ใช้ชีวิตง่ายๆสบายๆก็อาจจะต้องเข้มงวดขึ้นความสะอาดต่างๆอะไรต่างๆนะคะอันที่สามนี่คือออกกำลังกายซึ่งคุณแม่ปฏิบัติอยู่แล้วก็อันนี้ก็ทำให้คุณแม่ก็ยังใช้ชีวิตปกติคือไปออกกำลังกายทุกเช้านะคะอันที่สี่นี่ก็คือเรื่องของเดี๋ยวนะคะอาหาร
ค่ะ
เอ่อ อนามัยออกกำลังกาย เอ่อแล้วก็ อบอุ่น
อืม
อบอุ่นนี่อันนี้ช่วยคุณแม่ได้เยอะมากจากการที่เมื่อก่อนนี้เนี่ยเราเนื่องจากพวกเราทำงานกันไม่ค่อยมีเวลา
ค่ะ
ก็จะให้เวลาคุณแม่มากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ทุกวันอาทิตย์เนี่ยพวกเราจะไปทานข้าวคุณแม่
อันนี้คืออสุดท้ายอาทิตย์อ่ะอสุดท้ายนี่อะไร
เออ เดี๋ยวนะคะ อาหาร
อาหารออกกำลังกาย อนามัย
อนามัยอบอุ่นอารมณ์ค่ะ
อบอุ่น อารมณ์เออ
คุณแม่เนี่ยจะควบคุมทำให้เอ่อควบคุมอารมณ์ได้ดีมากเพราะว่าจากการที่ท่านอบอุ่นเนี่ยทำให้ท่านมีอารมณ์ที่ดีจากที่แรกๆป่วยเนี่ยอารมณ์ไม่ค่อยดีหงุดหงิด
ค่ะ ค่ะ
หงุดหงิดมากแล้วก็เหมือนถอดใจหงุดหงิดมากแต่หลังจากที่ทั้งหมดที่เราดูแลคุณแม่แล้วก็อบอุ่นขึ้นทำให้ท่านอารมณ์ดีมากพออารมณ์ดีทุกอย่างก็ ดีขึ้นมาอย่างรวดเร็วค่ะใช่ค่ะทั้งเพราะฉะนั้นห้าอเนี่ยแล้วที่สำคัญที่สุด
ก็ สุขภาพก็ดี ค่ะ
คนรอบข้างคนป่วยเนี่ย
ต้อง
จะต้องมีกำลังใจก่อนก่อนอื่นจะถึงจะทำให้คนป่วยเนี่ยมีกำลังใจ
อืม
นะคะ
ค่ะขอบคุณ